ซัลบาดอร์นำทัพ ยี่สิบสาม ปี ซ้อมครั้งแรก หมดห่วงเรื่องความฟิต พร้อมลุยศึกอาเซียน ซัลบาดอร์ บาเลโร การ์เซีย กุนซือช้างศึกรุ่น ยี่สิบสาม ปี นำทัพนักเตะลงสนามฝึกซ้อมครั้งแรก ชี้แข้งไทยความฟิตดีเยี่ยม พร้อมลุยฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน ซัลบาดอร์ บาเลโร การ์เซีย หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี นำลูกทีมลงสนามฝึกซ้อมครั้งแรกเมื่อ แปด กุมภาพันธ์ ที่สนามฟุตบอลพัฒนากอล์ฟคลับแอนด์รีสอร์ท จังหวัดชลบุรี เตรียมลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน ยู ยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชาสำหรับทีมชาติไทยจะใช้นักเตะรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีเป็นแกนหลัก และผลการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ของทุกคนออกมาเป็นลบ หลังเดินทางไปตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ โดยการฝึกซ้อมนักเตะ ยี่สิบแปด คน ต่างมีสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ และใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีสำหรับการซ้อมครั้งนี้กุนซือทีมชาติไทยชุดเล็กกล่าวว่า เป้าหมายในการเก็บตัวของเราในครั้งนี้คือการฝึกซ้อม เพื่อที่จะทำการแข่งขันกับทีมชาติสิงคโปร์ ซึ่งทีมงานเรามีแผนการเล่นอยู่แล้ว เราเน้นไปที่โครงสร้างของทีม และวิธีการเล่นเกมรุกเป็นหลัก เรื่องสภาพร่างกายของนักเตะในตอนนี้ ผู้เล่นของเรามาจากไทยลีกหนึ่ง ไทยลีกสอง และไทยลีกสาม แน่นอนว่าทุกคนมีความฟิตอยู่แล้วในการฝึกซ้อมของเราในวันนี้จะซ้อมในช่วงเช้า และอีกครั้งในช่วงเย็น ส่วนในวันพรุ่งนี้จะซ้อมในช่วงเช้าก่อนที่จะมีเกมอุ่นเครื่องในช่วงเย็น รวมถึงวันอื่นๆที่เหลือ เราจะฝึกซ้อมวันละสองครั้งเช่นกัน เพื่อให้นักเตะมีสภาพร่างกายที่พร้อมก่อนเข้าทัวร์นาเมนต์ผมอยากให้แฟนบอลทุกคนส่งกำลังใจเชียร์พวกเรา ผมสัมผัสได้ถึงสิ่งที่แฟนบอลส่งมามันเป็นสิ่งที่สำคัญและท้าทายสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ รวมถึงการพัฒนาทีมต่อไปในระยะยาว นักเตะชุดนี้อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่รุ่น สิบสี่ ปี เราได้มีผู้เล่นหน้าใหม่มาเสริม ผมหวังว่าผู้เล่นจะเข้าใจในเรื่องของวิธีการเล่น และแสดงผลงานออกมาได้ดีผลจากการสเกาต์ของเราทำให้ได้ผู้เล่นจากอเมเจอร์ลีก โดยผู้เล่นคนนี้คุณานนท์จรประดิษฐ์มีทักษะการยิงประตูที่น่าสนใจ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ผู้เล่นคนนี้เข้ามาร่วมทีม อีกอย่างเรามีทีมงานอย่างพิภพอ่อนโม ที่ช่วยสอนและปรับวิธีการเล่นให้เขาพัฒนาขึ้นไป เขาเป็นผู้ทำประตูสูงสุดในอเมเจอร์ลีก เราได้ดูทุกประตูที่เขายิง และนั่นคือเหตุผลที่เราเลือกเขาเข้ามาอยู่ในทีม ฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี มีโปรแกรมการแข่งขันดังนี้ วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกา ไทยพบสิงคโปร์ วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเก้านาฬิกา ไทยพบเวียดนาม สำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ได้แบ่งออกเป็น สาม กลุ่ม ทีมชาติไทยอยู่กลุ่ม สี่ ร่วมกับทีมชาติสิงคโปร์และเวียดนาม โดยจะนำทีมแชมป์กลุ่มและอันดับสองที่ดีที่สุด หนึ่งจากสาม กลุ่มผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ คุณานนต์เปิดใจ หลังเป็นแข้งสมัครรายเดียวที่ติดธงช้างศึก คุณานนท์จรประดิษฐ์กองหน้าจากทีมนนทบุรีซิตี้ ในศึกอเมเจอร์ลีก เปิดใจครั้งแรก หลังเป็นนักเตะจากลีกสมัครเล่นรายเดียว ที่มีชื่อติดทีมชาติลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้ โดยยืนยันจะขอทำเต็มที่ เพื่อแสดงให้เห็นว่าลีกล่างก็ติดทีมชาติได้ คุณานนท์จรประดิษฐ์กองหน้าจากทีมนนทบุรีซิตี้ ทีมจากอเมเจอร์ลีกกล่าวถึงการติดทีมชาติไทยครั้งแรกว่า ดีใจและตื่นเต้นมากๆ ต้องขอบคุณทีมนนทบุรีซิตี้ เป็นทีมที่ให้โอกาสเด็กรุ่นใหม่ได้โชว์ฝีมือ และให้โอกาสแสดงความสามารถ ที่ผ่านมาส่วนตัวยังไม่ได้คุยกับโค้ชซัลบาดอร์มากเท่าไหร่ แต่โค้ชบอกว่าให้ทำให้เต็มที่ แสดงฝีมือของตัวเองออกมาให้สุดความสามารถ ขณะที่เป้าหมายส่วนตัวนั้น อยากทำให้เต็มที่แสดงให้เห็นว่านักเตะจากลีกล่าง ก็สามารถขึ้นมาติดทีมชาติได้เช่นกัน การที่ได้ติดทีมชาติเจอกับเพื่อนร่วมทีมที่มาจากไทยลีก หนึ่งถึงสาม นั้น ถือว่าเป็นเรื่องดีที่จะได้เรียนรู้ นำประสบการณ์ที่ทุกคนคอยช่วยแนะนำคอยสอน และนำมาปรับปรุงตัวเองต่อไป ขอบคุณแฟนบอลพ่อแม่และทีมที่ให้มีโอกาสได้มาติดทีมชาติครั้งนี้